อ๋อนี่ไง สกรูแม่งซ่อนอยู่ในชักโครกไอ้เหี้ย เอาละครับทุกคนฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมได้ไปเจอเกมที่แบบโคตรจะแบบน่ากลัวนะครับทุกคน คือเกมนี้มันชื่อว่า The Broken Vow นะฮะ คือในเรื่องของเกมนี้ก็คือตัวละครเราเนี่ยมันชื่อจอห์นนะฮะ แล้วในเรื่องของเกมเนี่ยเหมือนตัวละครเราเนี่ยต้องการที่จะไปเยี่ยมยายเรานั่นเองนะฮะ แล้วพอเราไปถึงก็ตามที่แบบทุกคนเห็นหน้าปกคลิปเลยนะฮะ ยายเราแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ แม่งแบบ อยู่ดีแม่งก็เหมือนเป็นบ้าไปแล้วอ่ะเออแม่งแล้วแม่งเหมือนจะฆ่าเราด้วยนะทุกคน <laughs> เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ายายเราเนี่ยแม่งเป็นอะไรกันแน่นะฮะไปฮะ อันนี้ก็เป็นรูปตามที่ผมพูดตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยได้ทำการกลับไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านเก่าของเธอ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ คือนั่นแหละครับ ตัวละครเราก็มาแล้วครับ โอ้คุณยาย สวัสดีครับ ผมมาแล้ว ก็คือตอนนี้ผมเดินเข้ามาในบ้านยายเขาแล้วนะครับทำไมบ้านแม่งเก่าจังวะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เอ่อบ้านผู้สูงอายุมันจะเก่านะฮะ อันนี้เป็นเบเกอร์คัทเอาท์ไฟว่ะ เออเหมือนห้องตรงนี้มันล็อกนะครับ ไม่รู้เป็นห้องคุณยายหรือเปล่า What เดี๋ยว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 ทำไมไฟมัน กระพริบตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เออผมเดินมาตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นรูป คุณยายนะครับ กับผัวของเขานะฮะ อ๋อโอเค ด้านซ้ายเหมือนเราจะต้องหาอะไรที่มันเป็นความทรงจำ ของพวกเขาใช่ไหม เชี่ยปิดก่อนปิดก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยกูเปิดเสียงดังเดี๋ยวคุณยาย What กูกดปิดไปแล้วนะเว้ย กูกดปิดไปแล้วไม่รู้ เอ่ออ๋อคุณยายเขาตอบเราแล้วนะครับ รอก่อนนะหลานเอ้ยคุณยายขอเวลาแป๊บหนึ่งเอ้า คุณยายก็ดูปกติดีนี่หว่าคือคุณยายเขาก็ตะโกนตอบเราผ่านห้องนี้ตามปกตินะครับเหมือนยายเกียร์เขาบอกว่าขอใส่ชุดเดรสแป๊บหนึ่งนะขอเปลี่ยนชุดก่อน เอาอะไรเฮียทำไมยายมันต้องใส่ชุดเดรสด้วยวะเฮียกูแค่มาเยี่ยม กูว่าไม่ไม่ใช่แล้ววะกูกูกูหนีออกไปก่อนเลยดีปะกูว่าแม่งไม่ใช่แล้วอะ <laughs> หนีออกไปไม่ได้นะครับตัวละครเราบอกว่าฉันต้องมาฉันต้องการที่จะมาเจอคุณยาย ไอ้เอ้ยเพื่อน คือสิ่งที่กูกลัวคือคือยายแม่งอยู่หลังประตูนั้นใช่ไหมกูกลัวแม่ง พุ่งทะลุประตูมาหากูนั่นแหละเฮีย คือถ้ามึงจะออกมามึงก็ออกมาดีๆนะยายนะ คือมึงไม่ต้องพุ่งออกมาหากูก็ได้นะ โอเคครับทุกคนอันนี้เหมือนจะเป็น เอ่อภาพนะครับ แม่แล้วก็คุณลุงของผมโอเคครับเหมือนเราจะได้สี่เอ้ยไม่ใช่เหมือนเราจะได้สองอันแล้วนะครับต้องหาอีกสองอันให้มันครบสี่ใช่ไหม ต้องหาของที่มันเหมือนเป็นรูปภาพความทรงจำใช่ไหม โอเคครับประเด็นคือห้องครัวแม่งเก่าๆอ๋อเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตัวละครเราหยิบอุปกรณ์เครื่องครัวมาเนี่ยหยิบมาทำไมไม่รู้นะครับตัวละครหยิบมาทำไม อ๋อ มีอะไรอีกไหมครับแถวๆนี้ คือส่วนใหญ่ game แนวเนี้ยตัวละครเราอะอยู่ๆแม่งก็จะหยิบของอะไรบางอย่างที่แบบตัวเราก็ผู้เล่นก็ไม่รู้ว่ามันหยิบมาทำไมนะฮะ เหมือนมันเป็นเซนส์ของตัวละครในเกมผีอะว่าแบบมันต้องรู้ว่ามันต้องได้ใช้อะทุกคนเข้าใจลมปะ ฮัลโหลครับยาย ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะกำลังจะใส่ชุดเดทอยู่ มันยังใส่ชุดไม่เสร็จอีกเหรอวะ มันนานเกินไปแล้วนะยายกูว่า ไอ้เหี้ยกูว่ายายแม่งแปลกๆแล้ว เจอจดหมายอีกแล้วนะครับทุกคน เหมือนฉันจะต้องทำการซ่อมสายเคเบิล อ๋อเบรกเกอร์เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียน่ะเหมือนพลังงานมันไม่ทำงาน เหมือนไอ้คุณปู่มันเขียนจดหมายบอกไว้ว่าที่บ้านสายเบรกเกอร์หรือสายคัทเอาท์ไฟเนี่ยมันทำงานได้ไม่ค่อยดีนะฮะ อุ้ยผมได้ไฟแช็กมาครับทุกคน ไม่รู้ใช้ทำอะไร กูว่าแล้วกูได้ไฟแช็กมาแล้วไฟแม่งดับเลย ฮัลโหลเฮ้ยกูกูกูไปซ่อมไฟก่อน โอเคไฟเปิดแล้วนะ ฮัลโหลยายยังไม่ออกมาใช่ไหม เฮ้ยแล้วทุกคนครับอะไรคืออยู่ดีๆไฟมันดับวะ ฮัลโหล ว่ากลัวแม่งไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ยกากาน้ำร้อนเป็นที่อะไร อ๋อกาน้ำร้อนอยู่ดีๆมีกุญแจซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับกูก็หยิบออกมาก่อน เออเหมือนมีใครบางคนซ่อนกุญแจไว้ใต้กาน้ำร้อนไม่รู้ซ่อนไว้ทำไม ซ่อนไว้ทำไมเพื่อน เออผมผมไม่รู้ว่าผมต้องใช้กุญแจห้องไหนนะครับอย่าบอกนะเอากุญแจไปไขห้องยาย เออจริงด้วยเฮีย ฮัลโหลคุณยาย ไอ้ยายมึงอยู่หรือเปล่า อุ้ยไอ้เชี่ยอุ้ยเชี่ยขากูเป็นตะคริวอุ้ยเฮ้ยไอ้ยายมันก็จะเล่นกูขากูเป็นตะคริวไอ้เหี้ยอ๋อสวิตช์ไฟโอเคห้องนี้มีสวิตช์ไฟเปิดดิ อ้าวไอ้เหี้ยยายแม่งไม่อยู่แล้ว ปิดประตูก่อน ไอ้เหี้ยยายแม่งไม่อยู่แล้วเอ้าแล้วยายมันตะโกนผ่านห้องนี้แล้วมันอยู่ตรง ไอ้เชี่ยกูหันมาตรงนี้กูหัวใจแทบจะวายทุกรอบไอ้เหี้ยกูหันมาตรงชุดเดทหัวใจแทบวาย อ๋อ เขาเนี่ยค่อยๆทำลายฉันอย่างเชื่องช้า ฉันรู้สึกแย่ทุกครั้งเลย ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้มันดำเนินต่อไป ฉันจะต้อง เอ่อทำให้เขาดื่มยาพิษ วัด เหมือนนี่เป็นโน้ตของคุณยาย ก็คือปู่ตายเพราะว่ายายแม่งวางยาพิษเหรอใช่ปะ คือถ้าผมแปลผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ เรียกกูก็ไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะขออภัยนะทุกคนนี่ขออภัยจากใจอ๋ออันนี้เหมือนเป็นยาครับทุกคน ฉันจำไม่ได้เลยว่าทำไมยายถึงกินยาเยอะขนาดนี้ เฮียยายมึงบ้าไงเพื่อน เฮ้ยดูจากหน้าปกคลิปพวกมึงก็รู้แล้วนะว่าแม่งจะเร้าใจขนาดไหนอะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ฉันต้องการสกรูในการเปิดตู้อันนี้ อ๋อด้านบนมีรูปไม้กางเขนทำอะไรไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีประตูเขียนว่าห้ามเปิดนะครับทุกคน โอ้ เหมือนเราต้องการ crowbar มาเปิดแล้วทำไมประตูนี้มันถึงโดนปิดกั้นเอาไว้วะ โอเคครับทุกคนตอนนี้แม่งปริศนาแม่งเยอะจัดเลย แล้วกูก็ไม่รู้กูเดินออกไปกูจะโดนแม่งสวบตอนไหนนะครับ เชี่ยกูห้องเออห้องนี้แม่งน่าจะมีแค่นี้ว่ะอย่าบอกนะต้องกลับออกไป ไอ้เฮียแย่แล้ว ต้องกลับออกไปเหรอ ยายแม่งรอเราอยู่แน่เลย ฮัลโหล ฮัลโหลยายผมแค่มาเยี่ยมยายครับ ยายก็อย่าคิดอะไรมากเออไอ้เหี้ยประตูแม่งเปิดต้อนรับกูเลย <laughs> สวัสดีครับ ฮัลโหลครับมีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าครับ แล้วยายแม่งหายไปไหนวะประตูนี้แม่งก็เปิดเออโอเคโอเคเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน ไอ้เฮ้ย เอ้าไฟในห้องนี้แม่งไม่ติดต้องใช้ไฟแช็ก อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นหนังสือเหรอของคุณยายที่มันดูแปลกมากเฮ้ยโอเคตอนนี้เราได้เอ่อดู memory ครบสี่แล้วนะครับหาของที่มันเป็นความทรงจำครบสี่อันแล้ว อะไรอะ บ้านหลังนี้มันค่อนข้างที่จะเก่าและถูกทิ้งร้างมาสักพักหนึ่ง มันต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยแต่ฉันไม่สามารถซ่อมมันเองได้สิ่งที่ต้องซ่อมก็คือห้องน้ำ โทรศัพท์พัดลม แล้วก็สายเบรกเกอร์ อ๋ออันนี้คือเป็นการใบ้เหรอว่าเราต้องไปซ่อมมันนะฮะไม่รู้ กูไม่รู้ว่าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูปิดประตูไม่ใช่เหรอแล้วทำไมประตูแม่งเปิดอ่ะ ไอ้เหี้ยยายแม่งจ้องจะสอยตูดกูอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยแล้ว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 คือประเด็นกูยิ่งแพ้อะไร game แนวนี้ด้วย game แบบผีคนแก่อะไรเงี้ยกูกูยิ่งแพ้ด้วยนะ game เนี้ยคืออันนี้อันนี้คือกูไม่ค่อยชอบเลยผีแนวเนี้ย โอเคโอเคเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนทุกคนโอเคตอนนี้ผมได้ ได้ crowbar มานะครับหรือว่า crowbar นะครับจะใช้ในการงัดประตูนะครับผม โอเคลองเปิดเข้าไปดูซิมีอะไรใน ไอ้ที่ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำอ่ะ What ห้องน้ำมีอะไรอ่ะ เออเขาเนี่ยขังฉันไว้ในนี้ เชื่อฉันสิฉันเนี่ยไม่สามารถออกไปได้อีกแล้ว แล้วเขาก็รู้ What มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับพี่ชาย มีการขังกันเกิดขึ้นนะครับ เฮ้คุณคุณจิตดีครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณพอจะรู้หรือเปล่า เฮีย อะไรคือไฟแม่งดับเองวะโอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นประตูที่มัน น่าจะเชื่อมกับไอ้ประตูด้านนอกที่เรา เห็นว่ามันล็อกจากด้านในนะครับ อ๋อแล้วกูควรทำอะไรต่อมันไม่มีอะไรให้เก็บเลยทุกคนครับ มันไม่มีอะไรให้เก็บเลยฮัลโหล โอ้ shit โอ้ my god มันไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยคุณผู้ดูปืนกูก็ไม่มี อาวุธกูก็ไม่มีกูต้องการอาวุธด่วนตอนนี้ อ๋อ จริงกูรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ คือกูรู้สึกว่ายายแม่งโผล่มาสอยตูดเราแน่เลยถ้าเราเดินออกไปนะครับทุกคน คือตอนนี้เขาบอกว่าเราต้องการสกรูในการเอามางัด ตู้นะครับ แล้วสกรูแม่งอยู่ไหน อ๋อ ไอ้เหี้ยเกมนี้ประตูแม่งชอบปิดเองบ้าป่ะ บ้าป่ะไอ้เหี้ย ประตูล็อกเหรอเพื่อนเอ้า ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยยายแม่งเล่นกู เอ้าไอ้ยายแม่งเล่นกูแล้ว แม่งขังกูในห้องน้ำอ๋อไอ้ยาย อุ้ยไฟดับด้วยไอ้เหี้ยยายไม่เอานะยาย ยายไม่เอานะยายผมแค่มาเยี่ยมยายเหี้ยยายเป็นเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับไฟแม่งดับ เอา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 ไอ้เหี้ยประตูแม่งก็โดนล็อกอีกเอาแล้วกูต้องทำอะไร ชิบหายแล้วหนีเพื่อนมึงเปิดดิเพื่อนมึงเปิดอะไรอะเพื่อน ไอ้เหี้ยเหมือนยายแม่งพยายามจะเข้ามาเหรอ เอาแล้วครับคุณผู้ดูครับกดชิปเพื่อวิ่งครับไอ้เหี้ยแม่งมีสอนให้กดวิ่งแล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วไง เฮ้ยเพื่อน เหี้ย มันมีให้กู โอเคประตูมันเปิดให้กูแล้ว ประตูเปิดให้กูแล้วนะ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องหาแม่งแล้วสกรูมาการตู้เสื้อผ้าเนี่ย กูว่ารีบเพ่นออกไปว่าออกจากบ้านนี้ดีกว่า ทุกคนว่ายายแม่งอยู่ส่วนไหนของบ้านวะ ทุกคนว่าแม่งแม่งดัก ดักสอยสอยตูดผมตรงไหนวะทุกคนทุกคนคิดว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนของบ้าน เฮ้ยยายไม่อยู่ ยายไม่อยู่ก็รีบหนีออกไปดิรอเหี้ยอะไร อะไรอ่ะตัวแม่งตัวเราแม่งยังอยากเจอยายเหี้ยมึงบ้าปะมึงบ้าไปแล้วเพื่อนตัวเราไม่อยากเจอยายเหี้ยมึงบ้าไปแล้วเพื่อน กูถามจริง อ๋อนี่ไงสกรูแม่งซ่อนอยู่ในชักโครกไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยายมันเป็นผีเหรอ โอ้ยายแม่งเป็นผี โอ้ยเหี้ย อะไรมันแล้วแล้วแล้วมันทำอะไรวะ เหมือนมันเด้าหุ่นเหรอ โอเคโอเคเราปล่อยมันเด้าหุ่นไปนะทุกคน โอเคโอเคโอเคยายยายยายเด้าเดยายเด้าหุ่นไม่ต้องมาเด้าผมนะยายไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วเปิดเปิดประตูเปิดประตู เพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยไฟดับแบบนี้ครับท่านผู้ชมแล้วผมก็จะรีบวิ่งออกหนีออกไปจากบ้านเลยครับท่านผู้ชมเอ้ากูออกไปไม่ได้ กูออกไปไม่ได้ เออเอาเลย <laughs> โอ้ my god โอเคโอเคโอเค ไอ้ยายแม่งก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยกูว่ากูพองัดกับมันได้อยู่ เฮ้ยอ๋อ อ๋อเหี้ยโอเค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  เมื่อกี้ผมแม่งไปเปิดคัทเอาท์ไฟ อ๋อ อ๋อคือยายแม่งเป็นผีเว้ยมันจะแบบ มันจะหายตัวไปเมื่อต่อเมื่อไฟมันเปิดเว้ยทุกคนอ่ะ มีโทรศัพท์มาครับ เหมือนเป็นเสียงเอ่อคนแปลกหน้าโทรมานะครับ มันคือเธอมันคือเธอแล้วมันก็วางไป อะไรอ่ะน้องชายเนี่ยมึงกูจะรู้ไหมมันคือเธอนี่คือไหน วัด ทำไมอยู่ดีไอ้วิทยุนี่แม่งเล่นเองเหรอวะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับแต่ตรงมาตรงนี้ก่อนนะทุกคน คือผมเก็บสกรูได้เออก็ว่าอยู่ทำไมมันงัดไม่ได้อ๋อคือต้องไปเปิดไฟให้ยายมันไปก่อนนั่นเองนะฮะ คือกูไม่รู้ไงว่าการที่จะไล่ยายก็ต้องเปิดไฟคือกูไม่รู้นะ เฮ้ย ทุกคนครับ มีรหัสเขียนและตรงนี้ก็มีตู้เซฟ แปดหกหนึ่งเอ้ยเป็นโอ้โหมันบอกง่ายขนาดนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันตู้เซฟแบบใด เดี๋ยวนี่มันตู้เซฟแบบใดทำไมมันไม่มีตัวเลข เฮ้ยไฟแม่งดับอีกแล้ว อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะ หนังสือตรงนี้มันก็มีคำใบ้อีกแล้วว่ะทุกคนคือสิบสามสี่สองเดี๋ยว มันมึงมึงมึงจะมีคำใบ้กี่อันวะเนี่ยมันมีหนังสือสองเล่มแล้วนะที่มันใบ้เรา อะไรวะ สิบสามสี่สองเหรอคืออะไรอ่ะ อ๋อ คืออะไรวะทุกคน สิบสามสี่สอง what แม่งแม่งก็ยังไม่รู้อยู่ดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มีกระดาษโน้ต มีกระดาษโน้ตเขียนใบ้ อ๋อคือไอ้เหี้ยคือผมลืมอ่านกระดาษเขียนใบ้ข้างบนตู้เซฟฮะ คือเขาบอกว่า plan B อะไรคือ plan B น่าจะเป็นแผนเกี่ยวกับการไขตู้เซฟนะฮะก็คือมีสีฟ้าสีแดงสีเขียว อ๋อคือผมจะต้องไปหาตัวเลขที่มันมีสีตามนี้นะฮะสีฟ้าสีแดงสีเขียวอ๋อนี่ก็คือสีเขียวใช่ไหม อันนี้สีเขียวสามตัวเลย อ๋อสีเขียว อ๋ออันนี้ก็คือสีฟ้านะครับ เขาบอกต้องหาสีฟ้าสีแดงสีเขียวอันนี้ก็คือเจอแล้วสีฟ้ากับสีเขียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่กูมันมึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ยทำไมอยู่ดีๆโต๊ะกินข้าวแม่งเรียบร้อยแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกโต๊ะกินข้าวแม่ง มันมันเก้าอี้มันโดนกระจัดกระจายไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยไฟแม่งดับอีกแล้วครับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับไอ้เหี้ยจังหวะนี้วูดวูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับอ่ะ เฮ้ยมึงล้อ มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย เก้าอี้แม่งเอ้าผมเดินผ่านไปไม่ได้ด้วยก็ว่าอยู่เมื่อกี้เดินติดอะไร อ๋อคือผมจู๊คุณยายรอบโต๊ะนี้ไม่ได้แล้วนะครับไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไฟกลับมาดับ แล้วกูก็ต้องจุกหนียายมาตรงนี้ โถไอ้เหี้ยเก้าอี้แม่ง เพื่อน ไปไปไป ไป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  ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เก้าอี้เวียนไอ้สัส กลับไปเปิดไฟกลับไปเปิดไฟ โอเค คือถ้ายายมาก็ต้องกลับไปเปิดไฟนะครับยายแม่งก็จะหายไป ก็คือเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย what โอ้โอเคโอเค เอาอยู่ดีๆรูปวาดมัน เฉลยให้เราเลยนะครับทุกคนอยู่ดีมันเฉลยให้เราเลย อ๋อโอเคโอเคสีฟ้าสีแดงสีเขียวใช่ไหม โอเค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 ได้แล้ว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 อ๋อมันคือปืนลูกโม่นั่นเองนะครับผมนะที่กูกำลังตามหามาทั้งเกมนะครับมันคือปืนลูกโม่เอาไว้ยิงไอ้ยาย มึงมาเลย ปิ้ว <laughs> อุ้ยโอ้โหแม่งซ้ำด้วยโคตรโหด อ๋อแล้วไงต่อครับ หลังจากที่ผมยิงเนี่ยเธอก็ได้หายตัวไปตลอดกาล แล้วโอ้โหประเด็นคือตัวเราแม่งยิงหลายนัดด้วยนะ <laughs> แล้วเหมือนหลังจากนั้นตัวละครเราก็ได้ทำการขี่รถออกมาจากบ้านนะครับแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจนะครับผม แต่เมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยเขากลับบอกว่าไม่มีกระสุนที่เรายิงตกอยู่ ในที่เกิดเหตุเลย นะครับเจอแต่หลักฐานว่าบ้านนี้เนี่ย มันก็มีซากพวกนี้นะฮะมีซากปรักหักพังแล้วก็มีแบบพวกรูปวาดนะฮะ อ๋อโอเคแล้วเขาก็เหมือนว่าจะเจอศพคุณยายที่เสียชีวิตแล้วด้วยนะฮะ โอ้ my god ก็คือไอ้ผีคุณยายที่เราเจอมามันก็เป็นภาพหลอนหรือไม่ก็คุณยายมันต้องการปรากฏให้เราเห็นแบบนั้นนะฮะเออไอ้เหี้ยคือในชีวิตจริงมันจะมีเหรอวะแบบ ไอ้เหี้ยแบบยายเราอะมาหลอกเราอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันจะมีเหรอวะ <laughs> เออโอเคครับทุกคนก็จบเท่านี้นะฮะ โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไอ้ The Broken Vow นะครับผมส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างจะชอบเลยเพราะว่าแบบดูดิ มันออกแบบผียายได้เร้าใจมากนะครับผมนะเออแม่งน่ากลัวจริง นะครับแต่โดยรวมนะอาจจะสั้นไปนิดนึงนะฮะแล้วแบบ เขาเรียกอะไรผมอยากเจอฉากที่แบบถือปืนยิงสู้อะไรเงี้ยเออแต่เกมมันยิงให้เราเองนะฮะมันเลยไม่มันเท่าไหร่นะครับผม <laughs> เอาโอเคครับทุกคนก็ถ้าสมมติใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดซับให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนเอออันนี้ฝากกดให้กันเยอะๆนะทุกคนนะ อันนี้ผมไหว้เลยนะผมกราบเลย เออเอางี้คือถ้าใครกดอ่ะผมจะแบบตามไปกราบถึงบ้านเลยเออเอาเอาไหม <laughs> <laughs> คือเอาโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนไปเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม